ตำรวจท่องเที่ยวและฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะไปตรวจค้นร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้กับนักท่องเที่ยวที่บ้านใต้อำเภอเกาะพะงันนะคะพบว่ามีแบบใช้แล้วทิ้ง176 อัน ตัวเครื่องบุหรี่ไฟฟ้า 17 ตัวน้ำยาอะไหล่นะคะโดยยังพบเงินสดอีกกว่า 3,000 บาทก็ถูกยึดไว้เป็นของกลางนะคะของกลางทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าในร้านแห่งนี้เกือบ 1,000 ชิ้นค่ะตำรวจก็ให้ข้อมูลว่าพฤติกรรมคือลักลอบเปิดขายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะขายทั้งหน้าร้านแล้วก็ขายใน Facebook เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมีลูกค้าเข้าออกร้านอยู่ตลอดเวลาค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นแล้วก็ควบคุมตัวนางสาวพนิพาโยธานักคนดูแลร้านมาดำเนินคดีค่ะข้อกล่าวหาก็คือฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคห้ามขายห้ามให้มีบริการสินค้าประเภทบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้ามีความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคปี 62 ครอบครองหรือรับไว้ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าอันเป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากรค่ะ